สัปดาห์นี้กิจกรรมเปิดบ้านของสมาชิกกลุ่มสีหราช หลักสูตรวิทยาการเกษตรระดับสูงหรือวกสรุ่นที่ สาม จะพาท่านผู้ชมไปที่บริษัทฮิตาชิแอสเตโมโคราชเบรกซิสเต็มจำกัด จังหวัดนครราชสีมา
ต่อไปนะคะก็ลองฟังกิจการของน้องน้ำมนต์ค่ะ
เราผลิตชิ้นส่วนยานยนต์นะคะ จนมาสู่สินค้านวัตกรรมเชิงเกษตรเนี่ยของเรามีอะไรบ้าง
เราทำยังไงเราอยากจะให้เอาเทคโนโลยีเนี่ยสื่อไปที่เกษตรกร ให้เขาจะได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ
เข้ามาแบบเขียวร่มรื่นมีโรงสี
มีความรู้สึกเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลย
น่าสนใจแล้วก็น่ามาดูเพื่อเป็นต้นแบบเพื่อไปพัฒนา
ไม่เคยเห็นโรงงานที่มีการใช้เทคโนโลยีเนี่ยเยอะมากๆ
คอนเซปต์ของบริษัท ซี แอล พี นะคะก็เรามองในเรื่องของ well-being หรือว่าสุขภาวะของทุกคน
และไปต่อกันที่บริษัท ซี แอล พี Engineering จำกัดจังหวัดปทุมธานี
เรา co กับทาง ญี่ปุ่นแล้วก็เอาโน้ตฮาวที่ดีๆเนี่ยมา combine กับของเรา เพราะฉะนั้นชิ้นส่วนหรือเรื่องงานของเราเครื่องจักรของเรานี่ผมมั่นใจว่าเราได้มาตรฐาน
มั่นใจในนวัตกรรมของเราเนี่ยค่ะหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของมาตรฐานการผลิต แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือความใช้งานง่าย setting ทีเดียวปุ๊บคุณเอาเข้าไปใส่แล้วก็ออกมาได้เลย
มาช่วยพัฒนาเกษตรของไทยครับ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีจากญี่ปุ่น
ประสบการณ์ที่ถูกสั่งสมมาเนี่ยจะทำให้เกษตรกรไทยเนี่ยกล้าแข็งขึ้น
วันอาทิตย์นี้บ่ายโมงสิบนาที